สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะ ตรวจเลือดเนาะ เพราะว่าที่บอกว่าขาบวมๆอ่ะ มันเป็นจ้ำๆอ่ะ คือ เป็นห่วงนิดหนึ่งค่ะว่าอาจจะไม่เป็นผลดีก็เลยต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้ตรวจเลือดเสร็จแล้วนะคะ ก็ผลออกมาก็ประมาณอีกสามอาทิตย์เห็น nurse เขาบอกเนาะคุณพยาบาลเขาบอกบอกอีกสามอาทิตย์ค่อยมาฟังผลนะจ๊ะเขาจะส่งไปทางอีเมลเนาะที่นี่ก็ส่งมาทางอีเมล แล้วก็ตอนนี้ก็พามาเดินที่ Hampstead Heath นิดหนึ่งนะคะ แดดแรงมากค่ะ แต่ว่าหนาวมาก กี้ก็ ไปซื้อกาแฟ เนี่ย กาแฟใกล้ๆเนี่ย แล้วก็ขนม ขนมมานั่งทานคนเดียว ก่อนกลับบ้าน นกพิราบนะคะ ก็นั่งเฝ้าว่าเราจะเหลือให้เขากินบ้างไหม กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนั่งรอนะคะ เพื่อนๆที่เห็นอยู่ข้างหลังนั้นนะคะ ก็เข้ามาถ่ายหนังเนาะ Movie Maker อะไรของเขาก็ไม่ทราบนะคะ สงสัยจะเป็นหนังใหญ่ เห็นอันนี้ไหมทั้งลมทั้งหนาวปลิวนะคะ บรรยากาศข้างหลังก็สวยมากเลยค่ะ อยากให้ให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะค่ะ เห็นห่านไหมห่านหรือหงส์หงส์เนาะ สวยมากเลยตรงเนี้ย เป็นคลองเนาะ คลองคลอง Hampstead Heath นะคะเราจะพาไปเดินต่อ เดินต่อนิดนึงนะคะเพื่อนๆ งามแท้พี่น้องเอ้ยอ้าวเนี่ยดูให้สะใจนะคะ
I was in Rosita's position, I would be like, you fucking
อืมนะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูสองอันเลยนะ <laughs> อย่าบอกว่าเราไม่ลงทุนนะคะ เราลงทุนมากเลยนะคะ ตอนนี้ เย็นจัดนะกิมบงกิมโบก็ไม่อยากทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> เราไปทางนี้ดีกว่าเนาะ เราไปทางนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดนะคะ มันมีอยู่หรอกเห็ดแต่เราไม่รู้จักว่ามันกินได้หรือเปล่านะคะ เห็ดนะคะเพื่อนๆเห็ดอันเลยเลยเห็ดอันเบอร์เลยเนี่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 ยเห็ด ไม่รู้กินได้ไหม เห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดอันเบอร์เลยเนี่ย ไม่มีใครกินนั่นเนี่ย ใหญ่มากไง ใหญ่มากมาก <laughs> ได้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ หลังนี่ก็จะ ไปทาง Kenwood House ได้นะคะ เป็นบ้านใหญ่ๆสวยๆนะคะ เคยถ่ายให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆดูต้นไม้สิคะเพื่อนๆ มันเปลี่ยนสี เนี่ยเรียงกันสวยมากเลย สวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวถ่ายรูปเราดีกว่า ยืนตรงนี้เนาะ ได้ภาพสวยนะเนี่ย เอ้ยได้ภาพสวยนะเนี่ย ไม่รู้ชอบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่สีทองตรงนี้มันสวยมาก อยากให้เพื่อนๆมาชมนะคะ สวยจริงๆคือต้นไม้ใบใบไม้มันก็ไปหมดแล้วเนาะเหลือแต่สีดำๆเหลือแต่กิ่งสีดำๆนะคะไปหมดแล้ว ใบก็อยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆโอ้ย โอ้โห อยู่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะเพื่อนๆถ้า ดีที่สุดก็คือเป็นเพื่อนของตัวเอง พูดยังไงไม่เข้าใจก็คือว่า เวลาจะเจอใครที่นี่ก็ต้อง ต้องมีนัดมีแนะ Nitsa London ก็เลยแบบเออ ไม่เอาดีกว่าอยู่คนเดียวก็ได้เราเป็นเพื่อนให้กับตัวเองก็ได้เนาะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพื่อนๆก็อย่างนี้แหละอยู่เมืองนอกก็ไม่มีเวลาให้เราเราก็ไม่มีเวลาให้เขานะเพื่อนๆก็ดีที่สุดนะเดินคนเดียวนั่นแหละเพราะว่าเราใช้เวลาที่ enjoy enjoy ธรรมชาติของเรา คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็ตามนะคะเพื่อนๆฝากติดตาม Nitsa London ด้วยนะคะฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ ก็ติดตามกด subscribe นะคะ ก็คลิปนี้ก็บายบายเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ไปเลยค่ะ